คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่านอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะเด็กๆ และคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่น่ารักทุกๆคน พี่ฟอนขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดสนุก ได้เวลามาสนุกด้วยกันกับทุกๆความคิดแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่ฟอนจะชวนเด็กๆทุกๆคนสนุกกันแบบปลอดภัยที่บ้านของเด็กๆเอง ว่าแต่เด็กๆเตรียมกระดาษ ดินสอและสีพร้อมกันหรือยังคะ เตรียมให้พร้อมแล้วตามพี่ฟอนมาเลยค่ะ นี่ค่ะ พี่ฟอนอยู่ที่โต๊ะของศิลปะสนุกสนุกพี่ฟอนจะชวนเด็กๆวาดรูปสนุกสนุกกัน โดยวาดจากรูปเลขาคณิต รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้า เด็กๆทางบ้านพร้อมไหมคะ แล้วสมาชิกคิดสนุกเข้าระบบกันมาหรือยังคะ
สวัสดีค่ะพี่ฟ้อนปูแป้งเองค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 741 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดา สันทนกิจ ชื่อเล่นชื่อน้องซินเวียค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 1078 ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟ้อน หนูหลิงหลิงค่ะ เป็นสมาชิกหมายเลข 149 ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฟ้อน น้องเปโซค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 278 ค่ะ
สวัสดีค่ะสมาชิกคิดสนุกทุกๆคนเด็กๆคะเตรียมดินสอพร้อมกันแล้วหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เราจะเริ่มวาดรูปจากรูปเลขาคณิต รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน และมุมทุกมุมเป็นมุมฉากค่ะ ส่วนสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือมีด้านสองด้านยาวไม่เท่ากันก็คือด้านหนึ่งยาวด้านหนึ่งสั้น แล้วด้านที่ยาวก็จะขนานกัน ด้านที่สั้นก็จะขนานกัน และมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากแบบนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาวาดรูปสัตว์กันค่ะ สัตว์ตัวนี้จะวาดโครงด้วยสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาวาดด้วยกันเลยค่ะเด็กๆ เริ่มต้นจากสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขอสี่เหลี่ยมจัตุรัส หนึ่งอันใหญ่ๆ เสร็จแล้วนะคะ ต่อด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่สี่เหลี่ยมผืนผ้าของเราเราจะจับมันตั้งนะคะ นี่ค่ะ พอวาดเสร็จแบบนี้ขอเส้นแบ่งหนึ่งเส้น แล้วก็ ขอต่อเส้นลงมา แบบนี้ค่ะ สองฝั่งเลยนะคะ จากด้านหน้าและจากด้านหลังแบบนี้ค่ะ เส้นที่อยู่หลังสุดต่อขึ้นไปแล้วมีเส้นโค้งนิดนึงค่ะ แบบนี้ แล้วเส้นตรงนี้ก็ขอขึ้นเกยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เติมสี่เหลี่ยมคางหมูลงไปค่ะ เป็นส่วนของเท้านั่นเอง เด็กๆพอเดากันได้ไหมคะว่าวันนี้พี่ฟอนชวนเด็กๆวาดรูปอะไร
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ยังเดาไม่ได้เลยค่ะ
ยังตอบไม่ได้ใช่ไหมงั้นมาวาดกันต่อเลยค่ะ เติมหางหน่อยค่ะ ขอหางหนึ่งอัน แล้วก็มีพู่ด้วยนะคะ ทีนี้พี่ฟอนจะเติมจุดที่เด่นมากๆของสัตว์ชนิดนี้แล้วค่ะ นี่นะคะ เติมเส้นโค้งนี้หนึ่งข้างแล้วก็ สองข้าง พอเติมอันนี้แล้วตอบได้หรือยังคะว่าวันนี้เราวาดตัว
ควายค่ะควายค่ะ
ควายค่ะ
ควายนั่นเองค่ะ มาเติมรายละเอียดให้ครบด้วยกันเลยค่ะ ควายก็ต้องมีตาใช่ไหมคะ มีตา มีคิ้ว มีหู เป็นครึ่งวงกลม แล้วก็มีจมูกค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ควาย ทีนี้ก็ใช้ปากกาเมจิกตัดเส้นเลยค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าในแนวตั้ง แล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสอันใหญ่กว่า และนี่ก็คือ ควายที่เกิดจากสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เด็กๆคะทีนี้พี่ฟ้อนอยากชวนเด็กๆวาดสัตว์อีกสักหนึ่งตัวเป็นสัตว์ที่คล้ายกับควายมากๆเลยเด็กๆคิดว่าจะเป็นตัวอะไรได้บ้างนะ
วัวค่ะพี่ฟ้อน
วัว
ใช่เลยค่ะวัวนั่นเองวาดโครงเหมือนกันเลยค่ะแต่ลายไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่มีเขาเหมือนควายค่ะลุยเลย พี่ฟ้อนจะใช้ดินสอวาดก่อนนะคะเริ่มจากสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วเราก็จะใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่วางแนวนอนค่ะแบบนี้ค่ะเด็กๆแล้วก็วางในแนวนอนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต่อเส้นโค้งเชื่อมไป เติมเส้น3เส้นค่ะ1 2 3 1 2 3แล้วก็ต่อด้วยสี่เหลี่ยมคางหมู วัวขอเป็นแม่วัวมีน้ำนมด้วยนะคะ แล้วก็มีหู หูเอาเป็นหูคว่ำก็มีเขาที่เป็นสามเหลี่ยม เสร็จแล้วค่ะรูปวัวมาตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกด้วยกันเลยค่ะ เวลาเราตัดเส้นนะคะเด็กๆเราจะต้องคิดว่าอะไรอยู่ด้านบนอะไรอยู่ด้านล่างนะคะสิ่งที่อยู่ด้านล่างเราก็ไม่ต้องวาดเส้นค่ะเส้นจะได้ไม่ทับกันค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆควายและวัวของพี่ฟอนไหนเด็กๆเสร็จกันหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห วาดรูปเสร็จแล้วทีนี้ก็ต้อง
ระบายสีค่ะ
ระบายสีค่ะ
ระบายสีให้สวยงามด้วยกันเลยค่ะ
ลุย
เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ควายและวัว ไหนขอดูผลงานของเด็กๆสมาชิกคิดสนุกหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้โห เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย ขอปรบมือดังๆให้กับเด็กๆทุกๆคนที่วาดรูปไปพร้อมๆกันในวันนี้นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าควายและวัวเป็นสัตว์ที่สำคัญมากสำหรับประเทศไทย เพราะว่าคนไทยเนี่ยมักจะใช้แรงงานจากควายและวัวเนี่ยเพื่อช่วยในการทำการเกษตรค่ะ สมัยก่อนเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าเรามีควายไทยมากถึง 6 ล้านตัว แต่ปัจจุบันนะคะมีการสำรวจพบว่ามีควายไทยเหลือไม่ถึง 1 ล้านตัว เด็กๆคะพวกเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ควายไทยค่ะ ไม่อย่างนั้นควายไทยของเราอาจจะสูญพันธุ์ได้นะคะ มาร่วมแรงร่วมใจอนุรักษ์ควายไทยด้วยกันนะคะ วันนี้ขอขอบคุณสมาชิกคิดสนุกที่มาวาดรูปกับพี่ฟอนมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ฟอน
ไว้วาดรูปกันใหม่นะคะเด็กๆ
ค่ะ
เด็กๆทางบ้านคะ เดี๋ยวพวกเราไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันกันดีกว่า มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้สมาชิกคิดสนุกประจำวันของพี่ฟอนเขามีกิจกรรมยามว่างอะไรมาฝากพวกเราค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไอริสค่ะ สมาชิกคิดสนุกหมายเลข 986 ค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องกิจกรรมยามว่างของฉันค่ะ กิจกรรมยามว่างของหนูก็คือ การตัดต่อวิดีโอคลิปค่ะ หนูชอบการตัดต่อวิดีโอคลิปเพราะว่า 1. มันฝึกความคิดสร้างสรรค์ 2. ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ แล้วเรื่องที่หนูชอบเวลาหนูตัดต่อวิดีโอคลิปก็คือ ร้องเพลง เล่นเปียโน เล่นกีตาร์ เต้น ทำอาหาร แกะเพลง แล้วก็ท่องเที่ยวค่ะ ผู้ช่วยคนเก่งของหนูก็คือ พ่อแม่ค่ะ เขาเป็นคนถ่ายวิดีโอให้หนูค่ะ แต่ส่วนหนูก็เป็นคนตัดต่อวิดีโอนั่นเองค่ะ พอหนูตัดต่อวิดีโอเสร็จ หนูก็จะให้พ่อแม่เพื่อนๆดูค่ะ พวกเขาก็จะได้มีความสุขไปกับหนูค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมยามว่างของหนูค่ะ แล้วกิจกรรมยามว่างของเพื่อนๆล่ะคะ คืออะไร
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกไอริสหมายเลข 986 มากๆเลยค่ะ เป็นกิจกรรมยามว่างที่น่าทำตามมากๆเลย และถ้าเด็กๆคนไหนที่ดูอยู่อยากมาเป็นสมาชิกคิดสนุกประจำวัน อยากมาวาดรูปกับพี่ฟอน สามารถสมัครสมาชิกมาได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกนะคะ พี่ฟอนรอต้อนรับเด็กๆทุกๆคนอยู่ค่ะ มาสนุกด้วยกันกับพี่ฟอนนะเด็กๆ สนุกกันแบบปลอดภัยที่บ้านของเด็กๆเองค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะ แต่พี่ฟอนจะกลับมาสนุกกับเด็กๆใหม่ ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข 4 ค่ะสำหรับวันนี้พี่ฟอนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ